สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 26 มิถุนายน 2567 นะคะ พ่อแม่กินข้าวเย็นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
อิ่ม
พ่อแม่กินข้าวเย็นนะคะ กินอิ่มกันแล้ว กินอิ่มกันแล้ว เอาพ่อ กินอิ่มกันแล้วนะคะ
อิ่มอิ่ม
อิ่มแล้วว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วพ่อชูสองนิ้ว แม่ก็ชูสองนิ้ว เอ้ยอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จ
กินข้าวกันอิ่มแล้ว แม่กินบะหมี่น้ำ โอ้พ่อกินข้าวหมดชามแล้ว หมดชามเลย เก่งมากๆ เอ้ชูสองนิ้ว เก่งมากๆ กินข้าวหมดชามเลยนี่ เกลี้ยงเลย เดี๋ยวพ่อจะกินกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ อุ้ยพ่อยังไม่ได้หยอดตาเลยตอนเย็น
อิ่มแล้วเข้าห้องแล้ว
แม่เข้าห้องแล้ว แม่เข้าห้องแล้ว แม่หันมา เอ้แม่เข้าห้องแล้วค่ะ ชูสองนิ้วอยู่ตรงนู้น เอ้บ๊ายบาย พ่ออยู่ตรงนี้ แม่เข้าห้องแล้วค่ะ
เปิดทีไหม
ชีก็ไปฉี่ พ่อจะเข้าห้องน้ำ
เอาน้ำเปิดที
พ่อจะเข้าห้องน้ำนะคะ ไปนู่นละ ไปนู่นละ ไปนู่นละเว้ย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  พ่อจะเข้าห้องน้ำ เข้าไปแล้ว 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 ไม่เปิดไฟเหรอ อืม เขาเข้าไปแล้วเว้ยเปิดไฟเข้าไปแล้ว ไปดูแม่ก่อน ตามแม่ไป พ่อเข้าห้องน้ำ พ่อเข้าห้องน้ำ ตามแม่มา ฮ่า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  มาดูแม่ โอ้ย คุณแม่ทำอะไร ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงรวยค่ะ ว้ายยัง ไปดูพ่อก่อนนะคะ พ่อออกจากห้องน้ำแล้ว ยายามานี่ นี่พ่อออกจากห้องน้ำพอดี
ไม่ได้ตักน้ำให้กินนะ
ตักสิ ก็ตัก เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้ตักเหรอ
มัน
มันก็มี
ตอน มันออกมาไม่ตักขึ้น
พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
ไม่ได้ตัก ที่ว่ากลับไปแล้ว
ใครกลับไปแล้ว
แต่ยัง
ก็ยังนอนอยู่ไงเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มันนอนอยู่ใต้โต๊ะพ่อ
เดี๋ยวมันออกมาตักแล้วกัน เดี๋ยวออกไปที่จะตักนะ
พ่อมาแล้วค่ะ เว้ย
ขึ้นเรือแล้วมีขึ้นเรือแล้วก็บอกว่า จะกินอะไร จะกินอะไรกินยา ยาน้ำเต้าหู้ น้ำนะ อืม ทุ่มครึ่งนะ
2 ทุ่มแล้ว
มันยังไง ขาโล
ดูป่ะ
อืม
ละครจบยังไม่รู้
ไปลองมา ไม่ต้องเปิดละ เออยังต้องดูข่าวนะ
ข่าวพระราชสำนักเหรอ
อืม
จะดูข่าวพระราชสำนักเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม เป็น TikTok อ่ะ
อะไร
อืม
ไม่ YouTube สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ